สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง คุณลักษณะสำคัญของผู้นำที่ควรมี ทุกท่านครับ คุณลักษณะของผู้นำมีแปดประการ ได้แก่ หนึ่ง มีความรู้ความสามารถที่สูง การเป็นผู้นำนั้นหากปราศจากคุณลักษณะ ไม่มีวุฒิภาวะ น่าจะนำคนได้ยากนะครับ ฉะนั้นด่านแรกเลยเนี่ย เราจะขึ้นเป็นผู้นำผู้คนได้ หากความสามารถก็ไม่มี ความรู้ก็ไม่เคยพบ อันนี้ไม่ใช่ผู้นำแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเริ่มต้นด้วยข้อแรกประการแรกนั่นคือมีความรู้ ความสามารถสูง สิ่งเหล่านี้เติมได้ พัฒนาได้ นำมาประกอบได้ สองครับ คุณลักษณะข้อนี้คือ เป็นตัวอย่างที่ดี น่าเคารพนับถือ การที่เรานั้นดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างตัวอย่างหรือต้นแบบเกิดความเลื่อมใสความนับถือเคารพศรัทธา อันนี้สิครับเป็นคุณลักษณะที่สำคัญ สาม มีความกล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ ถ้าหากเป็นผู้นำแล้วขี้ขลาดในทุกสถานการณ์ ไม่ควรหาญกล้าขึ้นเป็นผู้นำใคร สี่ครับ มีความกระตือรือร้น ทันความเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือศึกษาเรียนรู้โลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวินาทีล้วนแล้วแต่ก้าวไปข้างหน้า มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกภาคส่วน หากเราเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีเราไม่ใช่ผู้นำหรอกครับ ห้า มีลักษณะท่าทางที่ดี น่าเลื่อมใส ปรากฏกาย ใครๆก็หันมามอง หกครับ มีคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และจรรยาบรรณ เจ็ดครับ มีจุดยืน มีระเบียบวินัย แต่ในบางสถานการณ์ต้องยืดหยุ่นเป็นนะครับ แปดครับ มีวุฒิภาวะสูง วางตัวเหมาะสม รู้สถานการณ์ในสังคม ว่าเมื่อปรากฏกายไปในงานนี้ กิจกรรมนี้ โครงสร้างของที่นี่ องค์กรนี้ ชุมชนนั้น เราจะต้องรู้วิธีการวางตัวให้เหมาะสม สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาได้ ในขณะเดียวกันก็มีตัวอย่างและต้นแบบมากมายบนโลกใบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นมีจริตที่จะชื่นชอบและชื่นชมใคร เหมือนที่บอกว่ามนุษย์จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมี Idol and Training ก็คือมีบุคคลตัวอย่างแล้วก็มีการฝึกฝนพัฒนา และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ